สวัสดีค่ะ ป้าอ้อมนะคะ วันนี้พาชมสวนบ้านป้าอ้อมนะคะ สวนมันเล็ก บ้านป้าอ้อมอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าบ้านหลังใหญ่ บ้านเล็กๆ สวนเล็กๆ ตรงนี้ก็มุมกินกาแฟของป้าอ้อมนะคะ พาชมดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยไหมคะ ป้าจะพามาโชว์พลัมที่ป้าอ้อมปลูกไว้ นี่ก็เริ่มสุกแล้วเนี่ย นี่เลือกเก็บได้แล้วลูกไหนนิ่มๆเนี่ย พลัมชนิดนี้มันเป็นพลัมแบบ ชนิดนี้มันหวานมากเลย แล้วก็มีแอปเปิลด้วยแต่ไม่รู้มันเป็นอะไรแมงมันกิน นี่แอปเปิลบ้านป้าอ้อม แต่ป้ามีปัญหาคือมันเป็นใบไหม้ไม่รู้จะทำยังไงนะ ใบมันไหม้แต่ลูกมันดกมากเลย ต้องไปหาซื้อน้ำส้มฟันไม้หรืออะไรมาใส่มา คิดปวดหัวมากเลยนะ แอปเปิลอันนี้มันเป็นแอปเปิลที่เขามาทำอาหาร แต่เราเอามาจิ้มพริกเกลือมันก็เปรี้ยวๆหวานๆดีแต่ลูกมันยังเล็กอยู่ อีกไม่นานก็จะได้กินได้นะ ดกมากเลยแต่มีปัญหาเรื่องโรคใบไหม้ ก็มีต้นถั่วที่ปลูกไว้เป็นต้นถั่ว ตัวนี้มันเป็นบีนของประเทศอังกฤษนะ เอามาผัดใส่หมูสามชั้นผัดพริกแกงนะก็อร่อยมันก็จะหวานเหมือนกัน ป้าก็จะเก็บไปผัด นี่ก็พอผัดแล้วสำหรับจานหนึ่ง นี่ก็คือหลังบ้านป้าอ้อมนะคะเดี๋ยวป้าจะถ่ายบ้านป้าให้ดู คนที่ดูคลิปแล้วยังไม่เคยเห็นบ้านป้าหลังบ้าน บ้านป้าก็นี่นะคะตรงนี้มันเป็น conservatory ก็เป็นห้องนั่งเล่นอีกห้อง เป็นบ้านสองหลังติดกัน อันนี้เป็นบ้านหลังไม่ใหญ่มาก หน้าสวนหลังบ้านป้า ดอกไม้นี่ก็สวยนะ ดอกกุหลาบบานละ บานเหมือนป้าอ้อมมันกำลังจะร่วงแล้ว อันนี้ก็ถังที่ เอาไว้ทำดินเอง ก็นี่แหละค่ะสวนบ้านป้าอ้อมบ้านหลังไม่ใหญ่มากหลังเล็กๆอยู่กันสองคน นี่หลังบ้านนะคะ ไม่ใช่หน้าบ้าน นี่นะคะ บ้านป้าอ้อมลุงโลนะคะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ นี่แนะนำบ้านที่ประเทศอังกฤษนะคะ